ผมมาเดี๋ยววันนี้เราไปไหนกัน
ไปนครนายก
เราไปทำอะไรบ้าง
ไปเล่นไป ATV ก่อนโกคาร์ทหลังสุดก็คือ
โอเค ล่อง
ล่องแก่ง
โอเค พร้อมนะ
พร้อม
โอเค เดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนดี
เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนที่ร้านเลิศรสโภชนา ถ้ามาถ้าเปิด เพราะว่าวันนี้วันสงกรานต์โอเคไหม
โอเค
โอเค เจอกัน
ใช่
จุ๊บ โอเคคุณมาอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดขวบ
วันนี้เป็นวันแรกที่ป๊าป๊าให้นั่งหน้าใช่ไหม โอเค ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอเค นั่งสบายไหม
สบาย
แต่ว่าต้องรัดเข็มขัดตลอดนะ โอเคไหม
โอเค
นี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไปร้านอาหาร
โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารนะ ครับ
อู้
ปุ๊บอะไร กินอะไร
กินข้าวมันไก่
แล้วเมื่อกี้ อันนี้ร้านอะไรนะ ข้าวมันไก่นครนายกใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เราไปร้านไหนมา เลิศเลยนะ เลิศรสโภชนา แต่ที่จอดรถเต็มเลยจอดไม่ได้เลยมากินนี้ร้านนี้แทนใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อยกว่า
หรอ มีอะไรบ้างเดี๋ยวด้วย มีข้าวมันไก่ทอดกับมาข้าวมันไก่ธรรมดา มีเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวไก่ทอดน้ำซุป แล้วข้าวอร่อยไหมข้าวแบบ
อร่อยมากข้าวเปล่าๆอร่อยมาก
ฮะ เหรอ จริงเหรอ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไป ATV
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันที่ ATV นะ
โอเคเป็นไงสนุกไหมวะ
เอ้าเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเปียกแล้วเปียก
อ่ะ ก่อนไปเที่ยวต้น นี่ไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนไม่รู้
ฮะ
ไปไหน
ไป ATV
โอคาร์
ATV กับ go-kart ฮะ
อ่ะจะตกไหมอ่ะ
เคยเคยนั่งรถงี้มาก่อนปะ
คือไม่
โอ้ยโดนโดนแน่ถือดีๆนะถือแน่นๆนะผมว่านี่เราทำอะไรกันอยู่อะเดี๋ยวเราไปนะถือนี่ถือแน่นๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะกำลังกลับแล้วนะ เมื่อกี้สนุกมาก แต่ว่ามันกระเทือนเยอะเลย เลยไม่กล้าถ่ายไปดูคุณมาสองมาสอง go-kart แล้วเขา go-kart
นี่คือโกคาร์ท
โอเคทางตรงทางตรงทางตรงโอ้แล้วมีคนสวนมาเต็มเลยเห็นป่ะโอ้ยโอเค เป็นไงสนุกไหมคุณมาวันนี้
สนุกรอให้ถึงเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวให้ถึงเลยให้ถึงแล้วก็หยุดถ่าย
โอเค
ไปต่อเลยอุ้ย
อ่ะหยุดได้หยุดได้เลย เออ อ่ะคุณมาพูดไปเลยวันนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังเล่น ATV อยู่
อ๋อเหรอสนุกเปล่า
สนุก
ใกล้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้ว
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ go-kart นะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ go-kart
โอเคจุดจุดจุด ไปนั่งสองแถวไหมคุณมา เมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ไปเล่นอะไรมา
ไปเล่น
เอก
ATV
อ๋อ เป็นไงวิบากมะ กับที่เคยเล่นอันไหนสนุกกว่ากัน
อันนี้สนุกกว่า
เหรอสนุกกว่ายังไงอะ
มัน มัน มันเล่นนานกว่า อันนั้นมันเล่นแค่นิดเดียว
แล้วมันแบบ ขึ้นกระกระโดงกระเดกลงน้ำอะไรด้วยฮะโอเค นี่เดี๋ยวเรากำลังนั่งรถไปไหนเนี่ย
ไป go-kart
อะไรอโอเคตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมาก
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ย รถติดเหรอ โอ้ติดมากๆเลย โอ้ อ๋อ มา ขนาดนะ
สนุก
พายเรือ
น้ำลึกไหมอ่ะ
ฮะ ลึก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  <laughs> เหนื่อยไหมคุณมา
ไม่เหนื่อย เอาลงไปไม่ถึงนะ
ฮะ อย่าปล่อยอย่าปล่อยนะ พายเรือครั้งแรกว่ะผมว่า
ครั้งแรก
อืม ไปดูดูเขาเล่นน้ำหน่อย เดี๋ยวมันจะมีตอนน้ำเร็วด้วย ผมว่าหันมาหน่อย นี่พี่เขาช่วยควบคุมทิศทางให้ เฮ้ยผมมามา เฮ้ยน้ำไหลแรงแล้ว
แรงมาก
เออ เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ลึกแล้วใช่ไหม
เออ เฮ้ย ดูดูน้ำแรงแล้วน้ำเริ่มแรงแล้ว
พายเริ่มง่าย
ฮะ
พายเริ่มง่าย
เหรอนะ
สนุก
สวัสดีมิกกี้เร็วทักทายมิกกี้
สวัสดีมิกกี้
อ่ะฮะสวัสดีมามีด้วย
สวัสดีหมามิ
เดี๋ยวระวังระวังน้ำ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลัวไหม
น่ากลัวอยู่
วันหลังอยากมาอีกวะ
อยาก
อยากชวนมิกกี้กับมามีมาด้วยไหม
อยากชวนหมามีแต่ไม่อยากชวนมิก
อ้าวทำไมอ่ะ เอ
โอ้
้
ย
ย เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ย โอเค จบวันแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เล่นอะไรมา
เล่น ATV go-kart แล้วก็ ล่องแก่ง
ล่องแก่งเหรอ อันไหนชอบอันไหนมากที่สุด
ล่องแก่ง
ชอบตรงไหน
สไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ แล้วน่ากลัวมาสไลเดอร์
น่ากลัวมาก
โละไอ้น้ำมันพัดใช่ไหมแต่ปลาต้อง ต้องคอยจับไว้ใช่ไหม
มีมีที่พายเขาให้จับที่พายไว้
อ๋อโอเค แล้ว go-kart สนุกไหม
สนุก
เหรอเร็วไหม
เร็ว
เหรอแล้วผู้มาได้บังคับรถไหม เหรอแล้ว ATV อ่ะ
ATV ก็ สนุก
เหรอนานดีใช่ไหมกระโดดกระเด้งไหม
แต่ได้เจ็บตูด
แล้วแล้วตกน้ำไหมแบบลงไปในน้ำด้วยป่ะ
ลงไม่รับด้วย
โอเค แล้วนี่กินอะไรอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ ไอ้หกโมงสามสิบหก พอดีร้านลุงใสเขามีข้าวอยู่ข้างร้านข้างๆเลยเป็นไก่ย่างลุงใสฮะ คุณมากินอะไรเนี่ย
กินไข่เจียวหมูสับ
เอาโอเค แล้วเดี๋ยวจบจากนี้กลับบ้านแล้วเนอะ
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
ไม่เจอแล้วมีอะไรบอกมีอะไรบอกท่านผู้ชมไหม อันนี้ปิดจบปิดจบทริปแล้ว
คือ จบแล้วเหรอ
เออจบแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านก็นอนแล้วนะบอกผู้ชมทางบ้าน อะไรก็ได้บอกว่าสนุกมากวันนี้
บอกว่าสนุกมาก
อยากมาอีกไหม
อย่า
คราวหน้าชวนใครมาบ้าง
แค่สองคน
สองคนเลยไม่ชวนมิกกี้เหรอ
ไม่
ชวนหมามีป่ะ
ไม่
ไม่ชวนหมามีด้วยเหรอ
ใช่
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวแบบนี้เล่นไม่ได้
อ่าเหรอโอเค ได้ได้เดี๋ยวค่อยดูกัน
ถ้าถ้าไม่ชวนถ้าไม่ชวนมิกกี้แล้วมิกกี้จะอยู่กับใครอ่ะ
ชวนได้ ชวนได้ก็เดี๋ยวหมามีเขาก็มานั่งรอได้ก็มิกกี้ก็มาเล่นกับพวกเราได้อะ หมามีก็ให้รออ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคขอบคุณครับ ไข่ดาวมาแล้ว
เล็กมาก
โอเคเจอกันนะที่บ้าน ปึ๊บ